สวัสดีครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องก่อนเกษียณ ซึ่งวันนี้ผมนะก็จะมารีวิวที่นักเตะที่ผมใช้ลากอนบอลนั้นแลกมานะนั่นคือ Pedri นะ ร่างนี้นะ ซึ่งถือว่าคุ้มค่ามานะสำหรับการแลก Pedri ร่างนี้มา ก็มาด้วยสูงสูง174อายุ22เท้าขวานะเลเวลเต็มก็28นี่ก็ถือว่าเด็ดมากนะร่างบาซ่านี่ฮะดูฮะด้วยมาสไตล์นี้เลย ก็จะเป็นสไตล์ยังไง support เพื่อนนะคอยสร้างสรรค์เกม ถือว่าเป็นที่ดีเลยนะดูตำแหน่งที่เล่นนะเล่นได้หมดนะยกเว้นกองหลังกับแบ็กนะ แล้วมาดูไส้ในนะ ผมก็จะอัพออกมาเป็นประมาณนี้นะสำหรับผมนะผมจะเน้นที่สมดุลไว้ก่อนนะ มันก็จะออก มาคร่าวๆประมาณนี้นะถ้าจะมี ไงอัพ แบบไหนอีกเดี๋ยวผมก็จะทำคลิปแยกอีกต่างหากนะ หลักการคร่าวๆผมก็นะอัพประมาณนี้นะ สมดุลไว้ก่อนพอมี speed นะพอลากเลื้อยได้ก็ถือว่าแจ่มมากนะสำหรับร่างนี้นะมาด้วย balance นะบวก boost ของโค้ชฟันน้ำผัดไปเอาเรื่องนะ skill เนี้ยมาหมดแล้ว double touch อะไรฮะ โอ้ยมาหมดนะ one touch pass ก็มาโอ้โหเอาเรื่องนะ โอเคอย่าไปดูสูตรอัพนะสูตรอัพผมก็ แทบจะไม่แตกต่างจาก auto เลยนะ มันก็ประมาณนี้ไหม ก็ตามที่เห็นนะ1 11 8 4 8แล้วก็ป้องกันนะ4เพราะว่าผมจะไปเล่นใน ตำแหน่ง CM มันก็ต้องมีเกมรับบ้างนะก็ประมาณนี้นะ แต่ว่าผมจะพยายามจะหาสูตรมาใหม่เรื่อยๆนะสำหรับการอัพ Pedri ใน ตำแหน่งนี้ โดยตำแหน่งนี้ก็ตามภาพที่เห็นนะแผนบ้าบอคอแตกอะไรไม่รู้นะจับมาเล่นหมดนะ โอเคเพื่อการเสียเวลาผมก็จะไป รีวิวใน rank ให้ดูนะว่า Pedri มัน เป็นยังไงนะโอเคแล้วก็ได้คู่แล้วก็ re-season นะเพิ่งกลับมาเล่นแค่นี้ก็แมตช์แรกเลยแล้วนะ โอเคก็เจออาร์เซนอลก็น่าจะเอาเรื่องอยู่นะช่วงต้น season พูดเลยนะมีแต่แข็งๆนะ โอเคเน้นตัวที่ฟิตๆลงก่อน เอาประมาณนี้โมซาร่าโอเคโมซาร่าลงมานี่ฮะอัพกันมั่วหมดฮะกองหน้าไอดีไม่ชอบนะชอบเอาวิน ตัวริมเส้นมาเล่นกองหน้านะซองมินกับโมซาร่านะเอาเข้าไปนะแผนนี้ไม่รู้จะ work หรือเปล่านะอันนี้ก็ลองแผนไปด้วย โอเคแบ็คทั้งสองข้างผมจะตั้งค่าไม่ให้ขึ้นนะแล้วก็ ในเกมรับก็จะทิ้งซองมินไว้ข้างๆเซนเตอร์นะ โอเคไปดูทีมเขา มันน่าดูนะสูสีกันหน่อยนะ โอเคไปดูกันเลยดีกว่าโอเคเริ่มเกม ทีมเขามีเป๊ปด้วยนะ โอเคแผนนี้ ก็เป็นแผนทดลองงานนะ ก็จะเน้นโจมตีตรงกลางเป็นหลัก เปรี่ให้เปรี่ก็จะออกมาข้างนิดนึงนะ ตรงนี้ก็ขอดักบอลหน่อย โอ้โหเสียวจะโดนก่อนเพื่อนแล้วดูทรงแล้ว เปกูเรล่าเข้าข้างมา เบลติโอ้โหยังไงเนี่ยมันยังไงเนี่ยโอ้ยเอาไม่อยู่โอ้โห โอ้โหเรียบร้อยเลยฮะ แทบร้องฮะ ไม่เป็นไรค่อยตั้งกันใหม่ ใจเย็นมันยังแค่ต้นเกมนั้นยังมีเวลาอยู่นะ โอ้โหโมซาร่าไปไม่ได้เลย แทงมาลูกนี้ได้มาโอเคดักได้อยู่ฮะรูเกอร์ พยายามทำเกมตรงกลาง เดี๋ยวเมสซี่โมซาร่าแทงมาลูกนี้ ติดเบลตินะ โอเคสวยเวดดี้ชไนเดอร์ แต่ให้เปรี่ อีโอนิวเมสซี่ยิงนี้ติดบล็อกก็สังเกตเปรี่นะ ก็พยายาม support เพื่อนนะดูสไตล์การเล่นของเปรี่นะ ดูว่าจะไปทั่วสนามเลย พูดง่ายถ้าเราเห็นหน้าไปทางไหนก็เห็นเปรี่ตรงนั้นนะพูดง่ายเลยโอเคขอเอา ตัวนี้ไททันแล้วก็ดิโอเมสซี่เท้าซ้ายนะ จะเปิดติดหรือเปล่านะสูตรนี้เปิดผมไม่ค่อยเก่งด้วยฮะ โอ้โหไปไหนก็ไม่รู้เปิดมาแล้วกัน โอ้โหเกือบได้ลุ้น แล้วไปเกมโต้กลับ เวดดี้เจเนเดอร์จะเอาอยู่ไหมเนี่ย โอเค เอาข้างนะยังติดบล็อกอยู่นะเนมา โอเค เขาก็หล่นเหมือนกันนะหรือเน็ตไม่ดีเนี่ย โอเคยังมีโอกาสชนะอยู่ บอลอยู่ที่เวดดี้ชไนเดอร์เอา เบลติ โอ้โหจะครึ่งเราไปถึงไหนนี่ โอ้ยังไงครับฟิลโฟเดน นั้นจะเปิดอย่างเดียวเลยนะเบลติมาแล้วโอเคออกข้างไปก่อน โอเคออกหลังฮะโอเค ก็จะไม่ยังไงไม่เล่นซะนะนี่ฮะเด็กร่างใหม่นะแต่ว่าฟอร์ม E นะ ก็ต้องรอสักพักนะจนกว่าเขาจะอัปเดตฟอร์มแล้วนะ แต่ว่าก็เล่นพอได้นะแต่ผมคง ไม่ประจำนะฟอร์มนี้ฟอร์มยังเป็น E อยู่ ก็รอสักพักหนึ่งนะ โอเคสวย อ้าวยังไง โอ้ที่โอ้โหลวนไปหมดแล้วโอ้ยังไงเนี่ย โอเคบอลอยู่ที่เปเรดี้ พยายามทำชิ่ง 1-2 แทงลูกนี้เวดดี้ชไนเดอร์ให้ซองเฮเมนจะจ่ายอย่าคืนไปให้เจอดักโอเคดักได้อยู่ โอ้โหเอาเรื่องนะเบลตี้ โอเคดักได้ โรดี้ เปรดี้โรดี้เปรดี้นั่นแหละ โอ้โหพยายามดักบอลไปก่อนโอ้โหยิงลูกนี้ น่าจะยิงออกไปเองฮะ โอเคไม่ต่อบอลนะขึ้นไปเลย ตอนนี้เปดี้เรายังสร้างสรรค์เกมไม่ทันได้นะ เวดี้ชไนเดอร์โมซาร่า เขาน่าจะจับทางนะเราต้องค่อยเปลี่ยนสไตล์ไปนะ ดักข้ามก่อนโอเคอุ้ยเกือบดักได้ แทงมาลูกนี้โอ้โหยังติดบล็อกนะโทนี่ดำ
There will be 1 minute added time.
สวยฮะไคมี่ แล้วก็หมดเวลาครึ่งแรกครับเรายังตามหลังอยู่ฮะ1-0โอเคให้เริ่มครึ่งที่2ขอใช้สูตรเขี่ยหน่อยแล้วกันมา โอเคเวดี้ชไนเดอร์ เมสซี่โมซาร่าเห็นช่วงทะลุแบบนี้ก็เรียบร้อยยิงยัดเลยฮะเรียบร้อย ยังใช้ได้ผลอยู่เสมอฮะสองเครื่องบิน นี่ฮะ มันก็เป็นข้อดีของการที่เราเอาตัวริมเส้นมาเล่นเป็นกองหน้านะ มันจะวิ่งทำทางดีกว่า ปกตินะแต่ว่ามันจะออกไปทางริมเส้นซะส่วนมากอะนะ โอ้โห เวลาแข่งขันก็จะโดนแล้วออกมาดีกะโอเคเซฟได้อยู่ ถึงว่าจะฟอร์ม E นะแต่ว่าเซฟได้อยู่นะ โอเคฮะตอนนี้ออกมาที่โรยเมสซี่เปรดี้ขอโยนมาลูกนี้ ไม่ได้หม่งเนี่ย โอเคโมซาร่ายิงลูกนี้ โดนสกัดได้ แล้วเป็นเกมโต้กลับ เนี่ยสูตรอัพผมก็จะให้เปรดี้นะเน้นเกมรับนิดนึงนะ เพราะว่าตามสไตล์เกมผมนี่ก็เน้นบุกหน่อยนิดนึงนะแต่ตอนนี้ไม่แทบจะไม่ได้บุกเลย โอ้ยโอ้ยจะโดนหรือเปล่า โอ้ยโชคดียิงออกไปเอง โหตำนานคนนี้ก็เอาเรื่องนะแต่ก่อนเคยมีอยู่นะมงดีอยู่นะ ยังไงโอ้โห เขาคิดเปลี่ยนแผนนะขอตัดไว้ก่อนนะ
Phil Foden.
โอเคหลังนี้จากที่เขาเปลี่ยนแผนแล้ว
Number 11,
เขาโคพาเมอร์ลงมาแล้วนะ
Neymar. Number 10, Beckham.
เราก็พยายามเล่นเกมรับไปก่อน
Number 18, Jan Koller.
โคพาเมอร์ขอดักเท้าซ้ายเลย
Coming on the field, number 15,
สวย โรดี้ดักได้ฮะเวดี้เจเนเตอร์แทงมา
Palmer. 23,
โมซาร่าหาตัววิ่งทะลุช่องอยู่จ่ายให้เปเรดี้
number 14, Dybala. Number 16.
เปเรดี้ยังแทงมาลูกนี้ให้โมซา
The attendance for this match was 61,052.
ร่าแทงขึ้นให้เปเรดี้แทงมาลูกนี้โอ้โหว่าจะจ่ายให้ซองเงมินนะ แต่ว่าเกมต้องกลับไม่ได้ฮะโรดี้ดักอยู่ เอาใหม่ฮะ จ่ายมาลูกนี้ขอยิงหน่อยติดบล็อก แล้วเป็นเกมโต้กลับอีกแล้วฮะ โอเคสวยดักได้ พี่แค่ไม่ได้โอเคโรดี้ดักสวย แทงมาลูกนี้ เลโอเนลเมสซี่โมซาร่าขอม้วนหน่อยขอเข้าเท้าซ้ายหน่อยเถอะขอสับหน่อยลูกนี้ยังเซฟได้อยู่ เลยย่ายังเซฟได้อยู่นะ ขอใช้เปิดโค้งๆหน่อยละกัน เวดดี้ชไนเดอร์ แถบไปในมง และเป็นเกมโต้กลับครับบอลอยู่ที่โคโลพาเมอร์ดวลกับ เปเรดี้เรานี่ต้องดักเลยนะดักทางไว้ โอ้โหจ่ายลูกนี้ ยกมาเคลียร์ได้อยู่ โอเคพยายามทำชิ้น1-2ติดบล็อก โอ้ยังไงฮะ โอเคดักได้อยู่ฮาคามี่แต่ทิ้งมาก่อน บอลอยู่ที่เมสซี่โอ้โหจ่ายมาก็ยังติดโทนี่ดำเป๊ปกูเรล่า โอ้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 อย่าโดนเอาหรือเปล่าฮะดูทรงแล้ว โอเค แทงมา ทำชิ่ง ว่าจะทำชิ่งทำไม่ได้อีกแล้ว โอ้โหเวลาก็ใกล้หมดแล้วโรดี้ดักบอลได้อยู่เวดี้ชไนเดอร์ โมซาร่าออกข้างมาติดบล็อกอยู่ พยายามนะ โอเคต้องล้ำหน้าฮะลูกนี้โอเคเช็คสวย
Substitutions taking place.
ลูกนี้ก็จะเปิดยาวเลยนะ เวดี้ชไนเดอร์ของเราออกนะส่งลูก้าโมดริชลงมา โอ้โหต้องดักบอลอย่างเดียวเลย
Four added minutes has been indicated.
โอ้โหแถมมาตรงนี้ให้โคพาเมอร์ โอเคยังดักได้อยู่แล้วไปเกมโต้กลับแล้วเปิดยาวมา โอ้โหนาทีสุดท้ายแล้วต้องเอาแล้วนาทีสุดท้ายเปเรดี้ จ่ายให้โมซาร่าลิโอเนลเมสซี่เห็นเปเรดี้วิ่งแล้วแบบนี้ไม่เหลือแน่นอน ขอปั่นโค้งๆเรียบร้อย โอ้โหเปเรดี้แล้วฮะ ก็มี skill วิ่งทำทางเลยนะ ดูฮะ เรียบร้อยฮะโอ้โหหลงทางกันเลยทีเดียวครับเปเรดี้ยิงลูกนี้ อ้าวยังไงเนี่ยทำไมกดข้ามไม่ได้น่าจะออกเกมนะดูทรงแล้ว โอ้โหแต่ลูกนี้สวยจริงฮะเปเรดี้ฮะมองฮะ แล้วก็ปั่น โค้งๆเรียบร้อยฮะ มายิงได้ในนาทีสุดท้ายฮะ ก็จบไปแล้วนะสำหรับการรีวิว เปเรดี้แบบยังไงพอสังเกตแล้วนะก็พูดถึงสไตล์การเล่นก็อย่างที่เห็นเลยนะก็แทบจะไปทุกที่นะถ้าจะต่อบอลแล้วก็วิ่งทำช่อง ดีมากๆเลยนะแล้วก็ใครเป็นสาย ยังไงอะ ทำช่อง 1-2 ในเปดี้นี่แนะนำเลยนะเป็นกองกลางนะแต่ว่าถ้า ต้องหา ต้องมี box to box คอยไล่บอลนะว่า Pedri มันไล่บอลไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะดู เท่าที่เคยเล่นมานะ ต้องมี box to box มาช่วยหน่อยนะ ถ้าใครเล่น CM 2ตัวก็ Pedri ตัวหนึ่งแล้วก็ box to box หนึ่งคนก็ได้นะ มายืนคู่กัน ไม่งั้นโอ้โหกลางรั่วเละตุ้มเป๊ะแน่นอนนะแอคแมนกลางรับตัวเดียวเอาไม่อยู่แน่นอนนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับการรีวิว Pedri นะ ก็เอาแล้วนะใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วนะก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ